เพื่อนๆค่ะวันนี้สุภาพร จะมาทำเมนูง่ายๆไปทำงานกันค่ะ สำหรับ ไม่คนไม่ทานเนื้อสัตว์เนาะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรทานค่ะวันๆนี่ค่ะ คะน้ายอดคะน้าคะน้าที่กินยอดนะคะไม่ใช่พูดผิดคะน้าที่เป็นยอดแล้วก็ปลากระป๋องแล้วก็พริกกับกระเทียมค่ะเราจะมาผัด คะน้าปลากระป๋องไปทานที่ทำงานกันค่ะเพื่อนๆเราก็ร้อนแล้วนะคะเพื่อนๆเรามาผัดกันแบบง่ายๆเลยค่ะ ใส่กระเทียมกับพริกที่โขลกแล้วไปก่อนนะคะ ผัดให้จนเหลืองค่ะ อันนี้สุภาพรเปิดไฟแรงนะคะเพื่อนๆผ่อนแก๊สนิดนึง ใส่คะน้าค่ะ ใส่น้ำไปนิดนึงนะคะ ใส่ซอสปรุงรสค่ะ น้ำปลานิดนะคะ ซีอิ๊วนิดนึงค่ะ แล้วผัดรอให้ผักสุกก่อนนะคะแล้วค่อยเอาปลากระป๋องใส่ค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็เอาปลากระป๋องใส่ก่อนนะคะ เราไม่ต้องผัดให้เนื้อปลากระป๋องแตกนะคะเพื่อนๆผัดแค่นี้ก็พอค่ะ ใส่น้ำเพิ่มนิดนึงนะคะสุภาพรชอบทานน้ำเยอะๆค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำมันหอยค่ะ อุ้ย ตาย เยอะไปแล้ว เค็มแน่ๆเลยเพื่อนๆค่ะ ทีหลังเราต้องตักใส่ช้อนไว้แล้วเนาะ ใส่ผงนัวนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ แล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ขอชิมหน่อยนะคะ เค็มแน่ๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ โอเค ไม่เค็มค่ะ ไม่เค็มได้ ได้ ได้ เราก็ตักไปทำงานกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เราจะเทแบบนี้เลยนะคะ ทำไงดี <laughs> อุ้ย อุ้ย อย่าร่วงนะ อย่าร่วงนะ ไปค่ะ เมนูคะน้าปลากระป๋องค่ะ